สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วน ชาแนลครับวันนี้เอามากินข้าวกับธรรมชาตินะครับกับน้ำไหลนะครับเนี่ยครับ ครับน้ำไหลนะครับน้ำไหลข้างหลังกบอ้วนนะครับวันนี้กบอ้วนพามาเที่ยวธรรมชาตินะครับ วันหยุดนะครับ ครับกบอ้วนกลับมานะครับไปซื้อตำมะกอมากินกันนะครับเนี่ยครับกินข้าว <laughs> เที่ยงเที่ยงพอดีนะครับเนี่ยครับ ครับนะครับตำมะกอนะครับกินง่ายๆเลยนะครับ ครับไก่ย่างนะครับ ครับไก่ย่างนะครับ มากินข้าวกับกบอ้วนนะครับ กินข้าวปลาครับมื้อนี้ครับกบอ้วนก็ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอขอบคุณทุก การติดตามนะครับ ผมวันก็โอ้ยติดคอครับ <laughs> มานะครับมาครับกินกับตำมะกวางกันนะครับ กินยังไงครับ เอาครับนั่งกินน้ำตำเลยครับ <laughs> กับต้มจานน้ำไหลนะครับ ตำมะกวางซื้อมาข้างใกล้ๆนี่แหละครับ ข้างทางนี่แหละครับนะครับง่ายเลยครับ ไปอย่างนะครับ แซ่บเลยครับทางของป้าครับ อร่อยเลยครับ นี่พามาชมธรรมชาติครับน้ำไหลนะครับเมื่อกี้พ่อไปไงนะครับ น้ำตำครับ ทำแบบนี้ครับ ครับ รสชาติกับน้ำไหลเลยครับ ยังไงนะครับ ดูครับ อร่อยนะครับ อะไรจะมีความสุขปานนี้ครับนะครับเที่ยวป่าเที่ยวชม ป่าพงไพรนะครับ ว่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ตำนี้นะครับ สวัสดีครับ